เคสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องควาญแสบ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ วันนี้นะครับ พาพ่อพลายเอกสิทธิ์ ไปป่าอยู่ตรงไหนช้างตะเลิมอยู่ไหน อยู่ข้างในวะ นะครับ จะไปไหนดิ อย่าอย่าเฮ็ดหลายอาชีพ ไม่ไม่ทำก็เก็บภาษีเนาะ นะครับ นี่ก็พา พ่อพลายไป ไป เสพบรรยากาศในป่านะครับเพราะว่า ผม จะไม่ได้อยู่สิบกว่าวัน ไปสมุยเสร็จแล้วก็ไป เชียงใหม่ต่อนะครับ ก็เลย กลัวควานเอกจะไม่มีเวลานะครับ ก็เลยเอาพาไป ถูไป ผ่อนคลายในป่าหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ภารกิจเยอะเหลือเกินนะครับ คือหมู่บ้าน ตรงข้างหน้าน่ะ นะครับ อันนี้ให้ควานโมช่วยขี่นะครับพอดี เจ็บเอว นะครับ เล่นกับลูกแล้วทีนี้ ลูกกระโดดขึ้นขี่ ขี่หลัง ก็เลยเจ็บเอว นะครับ ช้างเพศผู้ก็ต้องใช้โซ่ใหญ่หน่อยนะครับพี่พี เอฟ ซี เพราะว่า กลัวหลุดกลัวโซ่ขาด อาจจะไป ทำร้ายช้างเชือกอื่นนะครับ โมโมไปดิ ตรงไหนตรงไหนมีหญ้ากินมองเห็นไหม ตรงไหนที่พอจะมีประโยชน์ต่อช้างบ้าง ฮะ ไหนตรงนู้นเหรอ เอาเลยไม่มีช้างใครใช่ไหม เวลามัดช้างเราก็ต้อง ดูด้วยนะครับว่ามีช้างคนอื่นหรือเปล่า นะครับ เอามุมไหนนี่ ต้นนี้จะเหมาะนะ ต้นนี้นี่ ต้นนี้ มา ทิ้งโซ่แล้วก็เดินอ้อม เอา นะครับ โอเค เดินหน้ามา ไปเฮ้ยเดินหน้าไป เอาหัวไปโน่นเออ โอเค เอา โอเค เอาอ้อมเลยก็ได้ ง่ายดี เราไม่ต้องลากโซ่ โอ้ นี่มาทางนี้ โอเค โอเค เค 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 ก็ไม่ค่อยได้ขี่พ่อพลายเท่าไหร่นะ อ่า โอเค พ่อพลาย เอางาบังเสาแล้วก็ลง เดี๋ยวกินก่อน โอเค เอา เดินหน้าอีก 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 เอา เดินหน้าอีก อีก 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 โอเค พอ แค่นั้นแหละ ยกขา นะครับ ให้ควานโมลง ก็วิธีการลงช้างเพศผู้นะฮะ ต้องเอา งาเขา ยาวๆเลยโม ยาวๆเลย จับตัวยัวเลย ก็คือ ต้อง เอาเนี่ย หน้าเขาบังเสานะ เวลาเขาจะเลี้ยว เขาจะหันไล่เรานะ เขาก็จะดูเกะกะ เขาก็จะผิดขั้นตอนของเขานะครับ แต่ถ้าเรา เราไม่ เอ่อ ยังไงอะ คือถ้าเราเอาที่โล่งๆเนาะ บางทีเขาจะสะดวกต่อการไล่เราได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ นิดๆหน่อยๆนะฮะ พี พี เอฟ ซี นะครับ ก็อันนี้ก็พามาผ่อนคลายให้เล่นดิน ถูต้นไม้นะครับ กิน หญ้า ที่มันขึ้น ตามทั่วไปนะครับ นี่ก็ได้ควานโมมาขี่ให้นะครับ วันนี้ ดูดิ วันนี้สัก สักสองสามชั่วโมง เฮ้าเฮ้า เออ ไปเลย เดี๋ยวลืม อยู่นี่สักสองสามชั่วโมงนะครับ ควานโมขอกลับก่อน ไปเตรียมหญ้าปลูก พอดีผมปวดเอวนะ เวลาขึ้นแล้วก็ลำบากหน่อย นี่ฮะ พี พี เอฟ ซี ก็เป็นป่า มันก็พอมัดได้นะ พลายเอกสิทธิ์เขาเก่งนะครับ ก็ถูต้นไม้นะ เอกสิทธิ์ชอบอยู่ป่านะ นะครับ เพราะว่าต้นกำเนิดจริงๆนี่ เขาก็เป็นช้างที่เป็น เป็นลูกช้างป่านะครับ พ่อเอ่อพ่อเป็นช้างป่าแม่เป็นช้างบ้านครับ นะครับ แล้วก็โตมากับป่า นะครับ นี่เวลาเขาเดินเขาจะเช็คโซ่เช็ค อะไรนะครับ ดูเขาจะดึง เดี๋ยวเขาก็จะไปหากินตามที่ เขาเห็นนะครับ ก็สาวโซ่นะครับ เพื่อได้รู้นะครับว่า เขาจะเดินไปทางไหนได้บ้างไม่พัน นะครับ ก็เป็นการ ให้รางวัลกับช้างนะครับ เมื่อในช้างเขาอยาก จะ สัมผัสป่าบ้างนะครับ แต่บ้านแต่กลางนี่ผมว่ามีทั้งแม่น้ำมีทั้งป่านะ แต่แม่น้ำก็จะเดินไปใกล้ไปไกลหน่อยนะครับ เดินไปก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถ้ามีรถก็คงจะสะดวก เดี๋ยววันข้างหน้านะครับ ก็อาจจะพาไปเล่นน้ำบ้างนะครับ นี่ฮะก็เริ่มหากิน ของป่านะครับ อยากกินอะไรก็ พอได้กินนะครับ ก็ฝากพี่พี เอฟ ซี นะครับ อย่าลืม กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็พี่เอกสิทธิ์มาเดินเล่นในป่า นะครับ มารีแลกซ์ในป่าสักหนึ่งวัน นะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ